องสามร้องเพลง
ร้องเพลง
<laughs> มา อ่ะถ้าย่าโทรศัพท์หาหลานคำแรกที่ย่าจะพูด คือคำว่าอะไรอะหนึ่งสองสาม
มึงอยู่ไหน
มึงอยู่ไหน <laughs> อ่ะคำถามที่สองถ้าหนูเดินมาบ้านนี้ หนูจะพูดถึง หนูจะพูดคำว่าอะไร อ่ะ นึกออกยัง หนึ่งสองสามไอ้ไฮอยู่ไหน
ไอ้ฮายอยู่ไหน ตอบเมื่อกี้ตอบ
นี่นะคะไอ้ไฮคือตัวนี้ คือไอ้ตัวนี้ มันชอบโฉบคนอื่นนะคะ ไอ้นกตัวแก้วตัวนี้ อ่ะเวลาที่หนูเดินมาจากบ้านตอนประมาณ2 ทุ่มกว่าๆอะไรเงี้ยย่าจะชอบถามหนูว่าอะไรอ่ะพร้อมยัง หนึ่งคือเอายัง อ้อย อ่ะเดี๋ยวยังหนึ่งสองสามอาบน้ำยัง <laughs> มันเที่ยวช้า
อาบน้ำยัง ช้าไปหน่อย
โอ๊ย เวลาที่หนูกลับมาจากทำงานใช่ไหมแล้วย่าจะท่องทักหนูว่าอะไรนึกออกเปล่า นึกออกยัง อ่ะหนึ่งสองสามเสื้อสวย <laughs> ไม่ใช่
กลับเร็วจัง
ป้าซิมสมมติถ้าหนูกลับมาจากทำงานแล้วยังเห็นป้าซิมอยู่หนูจะถามป้าซิมว่าอะไรอ่ะ หนึ่งสองสามกลับไปไหน
ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
ไม่เหมือนแล้ว อ่ะมาถามมา
จะถามว่า ฟองอยู่ในห้องอ่ะชอบทำอะไร
อ่ะมา
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามร้องเพลง
ร้องเพลง